ก็ยอมรับครับ ว่าตั้งแต่เริ่มที่จะเข้ามายังไม่ทันได้แถลงนโยบายเสร็จเลยมีเรื่องหลายเรื่องครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกสงสัยในเชิงประเพณีปฏิบัติของฝ่ายบริหาร ท่านพูดถึงเรื่องของปราบ call center ปราบเรื่องพวกนี้ อย่าง มีความตั้งใจ ผมยังไม่ทันเข้าตำแหน่งทราบไหมครับว่ามีคนติดต่อมาหาผมไม่ใช่โดยตรง ผ่านเพื่อนสมาชิกที่ทราบว่ารู้จักผม เสนอที่จะมอบเงินให้ผมเดือนละสี่สิบล้าน เพื่อไม่ให้จับ เรื่อง call center สแกมเมอร์ และ Website ทำให้สงสัยครับว่าประเพณีปฏิบัติ ของรัฐมนตรีกระทรวงดีอีเนี่ยที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ผมปฏิเสธไปแล้วนะครับแน่นอน รวมไปถึงโครงการอื่นๆที่ผมต้องใช้เวลาในการศึกษาลึกขึ้นเพราะรู้สึกว่าเอ๊ะ แต่ ผมอยากจะขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับ ถึงจะยังไม่มีประสบการณ์ความรู้ในการบริหารเพราะเป็นครั้งแรก ผมจะทำทุกอย่างแบบถูกต้องตามกฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญทุกอย่างด้วยความสุจริตใจ เพื่อประโยชน์สูงสุด ของประเทศชาติบ้านเมืองในเวลาสี่เดือนนี้อย่างแน่นอนครับ ขอบพระคุณครับ
ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรี ไชยชนกนะครับที่กล้ายอมรับ และเปิดใจ ที่จะ ทำงานเพื่อประเทศชาติเป็นหลักผมขอชื่นชมนะครับ และจะติดตาม ถ้าท่านตั้งใจทำงานและทำหน้าที่ได้ดี ผมก็จะเชิดชูท่านนะครับและขออนุญาตนะครับที่มีคนติดต่อ เอาเงินไว้ท่านเดือนละสี่สิบล้านช่วย กระชากหน้ากากมาให้สังคมได้รับทราบและดำเนินการจับกุมด้วยครับขอบคุณครับ
พอดีก็พูดออกไปแล้วไม่แน่ใจว่า จะได้รับความร่วมมือหรือไม่นะครับแต่ก็จะพยายามนะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็ ผมก็น้อมรับความคิดเห็นที่ท่านได้แสดงก่อนหน้านี้เช่นกันนะครับในเรื่องของ รัฐบาล เนทินนะครับ ผมเองก็ไม่มั่นใจเพราะผมก็เป็นน้องใหม่ในการเมืองก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องเป็นรัฐบาลทักเซนหรือฮุนสินหรือเปล่าถึงจะเป็นแบบที่ท่านมองว่า
เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีครับอย่าไปย้อนเดี๋ยวมันกระทบเป็นการประชดประชันท่านท่านถอนก็แล้วกันครับ <laughs> นะครับ
ขอขออนุญาตถอนครับคือ แค่สงสัยจริงๆแต่ว่าต้องกราบขอประทานอภัยด้วยแต่เดี๋ยวจะพยายามดำเนินเรื่องที่ท่านได้พูดเมื่อตะกี้นะครับขอบพระคุณครับ